การบริหารจัดการโรงเรียนตามองค์ประกอบและตัวชี้วัดโรงเรียนคุณภาพ ในด้านผู้เรียน นักเรียนปฐมวัยมีผลการประเมินในระดับดี นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งอ่านคำพื้นฐานได้ในระดับดี เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ค่าเฉลี่ยผลการประเมิน อาร์ ที ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง ค่าเฉลี่ยผลการประเมิน เอ็น ที ชั้นประถมศึกษาปีที่สาม ค่าเฉลี่ยผลการประเมิน โอเน็ต ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หก ค่าเฉลี่ยผลการประเมิน โอเน็ต ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม ตามคำสั่งสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาบึงกาฬ ที่ เก้าสิบทับสองพันห้าร้อยหกสิบสาม เรื่องแต่งตั้งคณะกรรมการบริหารหลักสูตรและงานวิชาการสถานศึกษาขั้นพื้นฐานโรงเรียนเลิศศิลป์นั้น ทางโรงเรียนได้จัดทำหลักสูตรและออกแบบการจัดการเรียนรู้ เพื่อเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ โดยครูผู้สอนได้นำแบบพัฒนาคุณภาพผู้เรียนออนไลน์ หรือปพห้าออนไลน์ มาใช้ในการจัดเก็บข้อมูลการพัฒนาผู้เรียนในทุกๆด้าน ทั้งการบันทึกการมาเรียน บันทึกเวลาเรียน บันทึกคะแนน บันทึกคุณลักษณะอันพึงประสงค์ การจัดชั้นเรียนในแต่ละห้อง ครูได้ใช้สื่อออนไลน์ผ่านระบบเครือข่ายอินเทอร์เน็ตไร้สาย ทั้งยังมีการผลิตสื่อขึ้นเอง เพื่อความหลากหลายในการจัดการเรียนรู้ให้กับนักเรียน นอกจากนั้น นักเรียนยังสามารถที่จะค้นคว้าหาความรู้ได้อย่างไร้ขีดจำกัด ผ่านสมาร์ทโฟนของนักเรียนเองได้ ในด้านนวัตกรรมการจัดการเรียนรู้นั้น ทางโรงเรียนได้นำนวัตกรรมการศึกษาชั้นเรียนแบบเปิด Open Approach หลักสูตรคณิตศาสตร์ขั้นสูง มาใช้ในระดับประถมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงหก
ในการจัดการเรียนการสอนวิธีการแบบเปิดนะครับที่เกี่ยวข้องกับคณิตศาสตร์ขั้นสูงของที่โรงเรียนเลิศศิลป์ร่วมกับมหาวิทยาลัยขอนแก่นนะครับจุดเด่นก็คือครูได้ทำงานร่วมกันอย่างมีระบบได้มีแลกเปลี่ยนไม่ว่าจะเป็นเรื่องของทัศนคติในการทำงานแลกเปลี่ยนแนวความคิดแลกเปลี่ยนที่สำคัญคือแลกเปลี่ยนเรียนรู้ร่วมกันระหว่างวิธีสอนที่สามารถพัฒนาผู้เรียนพัฒนาทักษะกระบวนการคิดของนักเรียนแต่ละคนซึ่งเป็นเรื่องที่สำคัญในการพัฒนาสู่ศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ประเด็นที่สองในฐานะที่เป็นผู้บริหารมีการขับเคลื่อนโครงการนี้วิธีการสอนแบบนี้อย่างไรในฐานะที่เป็นผู้บริหารก็จะให้การสนับสนุนไม่ว่าจะเป็นเรื่องของงบประมาณในเรื่องของการพัฒนาบุคลากรให้คำชี้แนะและก็จัดฝึกอบรมรวมทั้งการศึกษาดูงานที่ให้คุณครูได้พัฒนาตนเองเพื่อที่จะจัดการเรียนการสอนในวิธีการแบบเปิดได้อย่างมีคุณภาพส่วนในประเด็นเป้าหมายที่อยากพัฒนาร่วมกับโครงการนี้ก็คือการพัฒนานักเรียนในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด พัฒนาทักษะกระบวนการคิดเพราะว่ากระบวนการคิดเนี่ยจะเป็นเป็นแนวทางในการจัดการเรียนการสอนแนวทางในการเรียนรู้อย่างต่อเนื่องตลอดชีวิตของผู้เรียน การพัฒนาผู้เรียนรอบด้านไม่ว่าจะเป็นเรื่องของทักษะทางวิชาการ ทักษะทางด้าน ร่างกาย ทักษะทางด้านกระบวนการคิด สิ่งเหล่านี้ต้องพัฒนาเป็นองค์รวมร่วมกัน เพราะฉะนั้นการ เรียนการสอนแบบเปิดจึงเป็นการพัฒนารอบด้านของผู้เรียน รูปแบบที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือการจัดแบบนี้เราจะได้มีการมีส่วนร่วมของชุมชน ของคุณครู ของภาคส่วนที่เกี่ยวข้องทั้งหมด ในเรื่องของการจัดกิจกรรม ในเรื่องของการสนับสนุนงบประมาณ และที่สำคัญก็คือ ในเรื่องของการพัฒนาแนวคิด วิธีการคิดของเด็กที่หลากหลาย ให้สามารถ พัฒนาตัวเองในอนาคตที่ต้องออกไปเผชิญ กับสิ่งแวดล้อมภายนอกได้อย่างมีคุณภาพ เป็นคนดีของสังคม แล้วก็ ร่วมพัฒนาประเทศชาติต่อไป ครับ
สองอันเนี้ยมีค่าเท่ากันไหมคะ สิบหกกับหนึ่งจุดหก เท่ากันไหม
ค่ะ เอ่อดิฉันนางสาวรจนาพิมพาชัย จากที่ได้สังเกตเห็นนะคะ นักเรียนเรียนคณิตศาสตร์ขั้นสูงแล้วนะคะ คือเด็กเนี่ยเขากล้าคิด กล้าคิด กล้าแสดงออก โดยที่ไม่ต้องกังวลว่าสิ่งที่เขาคิดนั้นจะถูกหรือผิด เพราะว่าเอ่อเขามีอิสระในการคิด คิดจากสิ่งที่ได้ดู ได้เห็น ได้สัมผัส ทำให้เขาอะค่ะเกิดการเรียนรู้ด้วยตนเอง แล้วก็เกิดความสนุกสนานในการเรียนคณิตศาสตร์ สำหรับครูนะคะก็คือครูเนี่ยได้ร่วมกันทำแผนการจัดการเรียนรู้ โดยที่จะมีทีม คือทีมสะท้อนผล ทีมสังเกตทำให้ครูเนี่ยได้เห็นข้อบกพร่องต่างๆของตนเองทำให้ได้พัฒนาปรับปรุงแผนการจัดการเรียนการสอนหรือวิธีการจัดการเรียนของการสอนของตัวเองเนี่ยให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น ค่ะ
จากการที่โรงเรียนเลิดสินได้นำนวัตกรรมด้านการจัดการเรียนรู้เข้ามาใช้ในโรงเรียนได้แก่ นวัตกรรมการจัดการเรียนรู้แบบ Open Approach และ Lesson Study ทำให้เกิด สิ่งที่เราสังเกตเห็นการเปลี่ยนแปลงกับผู้เรียนได้อย่างชัดเจนก็คือผู้เรียนมีความกระตือรือร้นในการเรียนมากขึ้นมีการตอบสนองในชั้นเรียนมากขึ้น และมีความสนใจใฝ่รู้ที่จะศึกษาค้นคว้าในสิ่งที่เขา ทำหรือได้รับมอบหมาย นะครับ
และได้นำวิธีการเรียนแบบมอนเตสซอรี่มาใช้กับนักเรียนในระดับปฐมวัย และในช่วงสถานการณ์โรคติดเชื้อไวรัสโคโรนาที่ผ่านมา คณะครูโรงเรียนเลิศศิลป์ได้จัดทำวิจัยการเรียนรู้ออนไลน์ โดยมีนวัตกรรมการจัดการเรียนการสอนออนไลน์ ภายใต้สถานการณ์โควิด สิบเก้า อยู่ห่างกันแต่ไม่ห่างไกล
เป็นวันหนึ่งนะครับที่เราจะได้มาพบปะเจอเจอกัน ในการเรียนการสอนออนไลน์ ในสถานการณ์ที่ ยากลำบากแบบนี้ เราก็ต้องอาศัยการ ใช้เครื่องไม้เครื่องมือ
และนอกจากนั้น ยังได้ทำการวิจัยเพื่อพัฒนาทักษะและเสริมสร้างคุณภาพชีวิตโดยกีฬาฟุตบอล
เพื่อมุ่งเน้นพัฒนาการทางด้านการเรียนรู้ของนักเรียนอย่างหลากหลาย
ครูผู้สอนมีความมุ่งมั่นในการสอน มีจิตอาสา เป็นแบบอย่างที่ดีแก่นักเรียน มีการพัฒนาตนเองอยู่ตลอดเวลา มีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ในการออกแบบกิจกรรมการเรียนการสอน โดยใช้กระบวนการ พี แอล ซี อย่างต่อเนื่อง ด้านการบริหารจัดการ นายชัยวิชิตจันทราม ผู้บริหารโรงเรียนเลิศศิลป์ ได้มีการกำกับติดตาม นิเทศ ประเมินผล การจัดการเรียนรู้ทุกสัปดาห์ ผ่านระบบกล้องวงจรปิด ดูแลความปลอดภัย ครูมีการส่งแผนการจัดการเรียนรู้ แผนอิเล็กทรอนิกส์ ผ่าน Google Drive ทางกลุ่มไลน์ และมอบหมายให้คณะครูทุกคน จัดทำวิจัยในชั้นเรียนเพื่อพัฒนาคุณภาพการเรียนรู้ มีการจัดสภาพแวดล้อมที่ส่งเสริมบรรยากาศที่ดีในสถานศึกษา มีแหล่งเรียนรู้ที่หลากหลาย มีการส่งเสริมให้บุคลากรได้มีการพัฒนาตัวเองอยู่ตลอดเวลา ส่งเสริมด้านการมีวินัยให้กับนักเรียน เพื่อคุณลักษณะอันพึงประสงค์ที่ดี สร้างเครือข่ายการจัดการเรียนรู้ร่วมกับวิทยาลัยเทคนิคบึงกาฬ จัดโครงการอาชีพระยะสั้น นำนวัตกรรมชั้นเรียนแบบเปิด หรือคณิตศาสตร์ขั้นสูงมาใช้ที่โรงเรียนร่วมกับมหาวิทยาลัยขอนแก่น ด้วยความมุ่งมั่นที่จะพัฒนาการศึกษาของนักเรียนในเขตตำบลคำนาดี และพื้นที่ใกล้เคียง โรงเรียนเลิศศิลป์ภายใต้การนำของนายชัยวิชิตจันทราม ได้จัดทำโครงการห้องเรียนพิเศษ หรือห้องเรียนกีฬา เพื่อมุ่งเน้นให้นักเรียนได้มีพัฒนาการทางด้านร่างกาย สติปัญญาและอารมณ์ อย่างเต็มประสิทธิภาพ ควบคู่ไปกับการจัดทำโครงการทางด้านการเกษตร ปลูกพืชผักสวนครัว โครงการสหกรณ์ร้านค้าสวัสดิการ เพื่อบ่มเพาะความพอเพียงให้กับนักเรียน ผู้ซึ่งจะเติบโตไปเป็นพลเมืองที่ดีของประเทศชาติ มีภูมิคุ้มกัน มีความพร้อมที่จะดำรงชีวิตตามแนวเศรษฐกิจพอเพียง เป็นองคาพยพในการพัฒนาประเทศ ไปสู่ความเข้มแข็งที่ยั่งยืน